สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจาก Thai PBS ค่ะ องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานโครงการหลวง 55 ที่ห้องประชุมกำพลอดุลวิทย์ อาคารสารนิเทศ 50 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานโครงการหลวง 55 โดยมีรองอธิการบดีและผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หน่วยงานร่วมสนับสนุน และคณะกรรมการจากมูลนิธิโครงการหลวงร่วมการประชุม โดยในปีนี้จัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 จึงเป็นโอกาสอันดีที่โครงการหลวง หน่วยงานสนับสนุนและประชาชนชาวไทย จะได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ ของมูลนิธิโครงการหลวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อความอยู่ดีมีสุขของปวงชนชาวไทย และในปีนี้ยังเป็นอีกปีครบ 55 ปีของการดำเนินงานพัฒนาพื้นที่สูงทำให้เกิดพืชผลเมืองหนาวมากมาย กระจายอยู่ทั่วไปในพื้นที่สูง สร้างความมั่นคงแก่ประเทศ ประชาชนดำรงชีพด้วยความสุข ซึ่งกำหนดขึ้นภายใต้แนวคิด Love for the Earth สัมผัสทุกไออุ่น คุณความรักจากแผ่นดิน ซึ่งหมายถึงความรักความห่วงใยที่ชาวไทย ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ความรักและการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ปวงชนชาวไทยมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายในงานครั้งนี้จึงเป็นการรวบรวมผลิตผลหลากหลายทั้งไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักผลไม้และผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับผลิตผลเด่นเพื่อสื่อถึงความรักที่พระราชทานแก่พสกนิกร เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีได้แก่ สาลีพันธุ์ใหม่จากการวิจัยของโครงการหลวง เมลอนสีทอง มะเขือเทศเชอรี่สีเหลือง ข้าวโพดข้าวเหนียว สุกินี่สีเหลือง มะระหัวใจ ต้นอ่อนถั่วลันเตา เห็ดเป๋าฮื้อ และน้ำผึ้งสวนกาแฟ นอกจากนี้การจัดตกแต่งภายในงานยังมีความพิเศษโดยแรงบันดาลใจจากลวดลายไทย ลวดลายจากฉลองพระองค์ ลวดลายจากพืชผลโครงการหลวง งานโครงการหลวง 55 สัมผัสทุกไออุ่น คุณความรักจากแผ่นดิน จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 13 สิงหาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร การเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์เป็นหนึ่งในงานประมงพื้นที่สูงของมูลนิธิโครงการหลวงที่ทดลองเลี้ยงเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และจะส่งเสริมให้เป็นอีกหนึ่งอาชีพของเกษตรกรชาวไทยภูเขา